Tänne päin, syömään, kaikille syömään. ตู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  täällä, täällä. Täällä ruokaa, täällä. ลูกๆกิน อย่าแย่งกันลูก อย่าแย่งกันนะ อย่าแย่งกันลูก ซูซาน่าจับเรียงกันดีๆลูก เออ กินกิน อย่าแย่งกันลูก อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน จับเรียงดีๆลูก ตัวนี้อย่าขี่เพื่อนสิ อย่าขี่เพื่อน <laughs> ดีมากๆเลย เก่งมาก เก่งมากเลยลูก เก่งมากเลย ได้เวลากินข้าวแล้ว ได้เวลากินข้าวแล้ว เก่งมากๆเลย อย่าแย่งกันนะคะ เอาตัวนี้ ซูซาน่าจับไปสิลูก จับไปลูก จับไป เออ หมดแล้ว